ช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 นะฮะเรื่องการทำงานเนี่ยบางทีก็มีเรื่องที่สร้างความอึดอัดใจไม่สบายใจเนาะถ้าเจอหัวหน้างานที่ไม่ดี มีไหมฮะ ล่าสุดเนี่ยมีสาวคนหนึ่งเนี่ยเธอบอกว่าเธอทน
สวัสดีครับช่างชัยม่วนดีครับ วันนี้ก็จะมา ชุบมีดดาบครับนี่ครับ เพื่อนพขันนี่ครับ ชุบให้เบิ่งว่าการชุบนี่ชุบไปได้ครับนี่ มีดยาวๆแบบนี้สิชุบไปได้มันจังสิได้แข็งได้ดีครับ ครับ อันนี้ก็มันมี ช่างที่เขาชำนาญในการชุบครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าเขาชุบไปได้ครับผม
ไอ้แคบอยู่นี่
ครับ ครับอันนี้ก็นี่แหละครับบอนเขาชุบก็เป็นนี่สิแหละครับนี่
ฮะ
เป็นเตาแบบนี้ครับ การจุ่มกันอันนี้เพิ่นจะมีเครื่องเป่าเครื่องหยังสิแหละครับ ชุบมีดาบมาเบิ่งขั้นตอนเพิ่นชุบครับว่าชุบไปได้ นี่ครับ การแดงที่ครึ่งสิแหละครับ
กล้วยยั่งบ่นี่กล้วย
โอ้ยผมมาพี่ผมเศร้าเลี้ยงกล้วยแล้ว
โอ้เลี้ยงงัวก็เด้อ ยังหลายตัววะ
10 กว่าโต
เอาไป กล้วยแล้ว
ฮะ
มีแต่ตัวสามตัวหัว ตัวหนึงก็ซื้อมา60,000มาไว้พอพัน
เดี๋ยวกล้วยเนาะ เห็นไหมล่ะไม่มันบอกอยู่
รวมหัวไงเนาะ
เออ
ซื้อมา60,000เนาะ
อะไรมันบอกอยู่ว่ามันเลี้ยงกล้วย
เอามาให้
ฮะ อะไรมันก็บอกอยู่ ดาบผมมันก็เป็นเรื่องที่ดอก ดาบผมเป็นที่นะ เป็นละ500
เดี๋ยวแอร์ร่างตำเนียแอร์พอดีพอดีเลย
ฮะ
เดี๋ยวแอร์ร่างข้างเด้อ
เอปาจีบตะกี้โป๊ะเลยเหรอ
โอ้ยหาเนาะ
เอ้า
บ่ต้องห่วงดอกสร้างนี่เขาก็จังซี่แหละแต่ว่าลงน้ำดี
โมฟันไป เป้งนั่นมันเป็นเหล็กกล้าเหล็กกล้ามันต้องดังอย่างสิดังเป้ง ดังเป้งก็ขาดเป็นสองท่อนแล้วบ่แม่นไม้ขาดได้เหล็กได้ขาด
นี่ครับขั้นตอนเพิ่นซุบครับนี่
นี่บิดแล้วนี่เนื้อเหล็กมันบ่เสมอเดี๋ยวไปทุบเอาเองเด้อ
ครับ
ทุบไปเลย
เออทุบบ่ได้ดอก
ถ้ามันอ่อนน่ะ
ทุบบ่ได้ดอก เนื้อเหล็กมันบ่เสมอเวลาทุบไปมันก็แอนบิดไปตามเนื้อเหล็กเลยเนาะ
มันหลาบมือข้างเดียวเด้หลาบค้อนต่ำๆจังซี่เนาะมันบ่คือเฮาวิ่งสิมันออกสองข้าง
ฮะ อืม เนื้อเหล็กมันหนาบ่เสมอเจ้านาย
แล้วก็ทางแบบนี้ก็บ่ เหลือซ้ำเหนือมันจุด ที่เขาก็อยู่บ้านนี่แหละนี่แต่เฮียนเพิ่นแหละ นี่ก็เป็น น้องทั้งอันนี้แหละพอเขาเป็นพี่สายใหญ่อยู่เนี่ย ลูกคนละแม่ลูกพี่น้องกันนะ นี่มันแตกกันไปตั้งโอ้ยโดนแล้ว
มันดังปิ้งปิ้งเด้นี่
เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริง เออ
นี่คันชุบสารมันจริงมันสิหงายหลังขึ้น แอนตึบเลยล่ะนี่แต่บ่ชุบดอกไว้จังซี่แล้ว ส่งมันมาจังซี่แล้ว
บัดนี้สิเฮ็ดส่งบ่ปานนี้มัน
บ่ส่งมันมาจังซี่แล้วก็ไปจังซี่แล้ว
สี
ก็ต้องไปเปลี่ยนแปลงส่งเพิ่นดอก
แต่ว่าตั้งนี้ว่าจะให้อารมณ์ตั้งสามในแบบนี้มาบึงส่งมันแล้วตรง
นี่ครับเพิ่นชุบพระขัน <laughs> เบิ่งการชุบพระขันเพิ่นชุบไปใด
บ่ได้ต้องเผาหมดเลยจะคว้าน้ำหดจะสิเข้าแต่บ่มันเศร้านะ
หดอีกครั้งหนึง
มันเศร้านี่นะ ถ้าพูดหดอะไรแล้วเศร้าอกเลยก็
นี่คันซุบสองข้างมันสิไปจังซี่แหละทางนี้ก็ดึงไปแน่ทางนั้นดึงไปแน่ ถ้าเนื้อเหล็กบ่เสมอมันสิไปข้างนึงแหละข้างไหนอ่อน
แล้วมันแบบ นี่หลับเขาบ่ได้หลับมือ
ข้างไหนบ้างมันสิไปทางนั้นละ
หลับมือนี่คืออันนี้ก็คือเนี่ยเหล็กมันไปข้างเดียวอ่ะ
ฮะ นั่นละ คันเนื้อฝั่งนี้หนาฝั่งนี้บ้าง
มันก็ไปทางหนาไปเลยเนาะทั้ง
มันสิไป <coughs> มันสิยึดกันไปได้บัดนี้
หนาแหละมันดึงไปเนาะ
มันดึง
คันเนื้อมันบ่เสมอกัน เหล็ก
มันหลาบมันแบ่งเนี่ยเหล็กบ่ได้
มันแบ่งเนื้อเหล็กเฮามันอยู่ที่เฮาแต่งนำแหละมองใดหนาเฮาก็เจียออก มองใดบ้างเฮาก็เจียน้อยๆ
เนี่ยสูแบบเฮาหลาบมือบ่ได้ดอกเขาได้ของดีไปเนาะ
มันบ่ได้เฮ็ดงานมัน
เขาย้ายแหละเพิ่นลิต้นเขา เพราะว่าโอ้หาการหากินเป็นลิต้นให้เจ้าก็เศร้าเฮ็ดเราเพิ่นว่า ลูกเขาบ่ให้เฮ็ดเรามันแม่นอยู่
10 กว่าเล่ม
นี่ก็คือสร้างไงนี่ครับเพิ่นมีเครื่องตีอย่างดีครับเลยครับ
ตัวละ10 เล่ม
นี่การซุบการอันนี้เพิ่นใส่เตาแบบนี้ครับ
บ่หลายดอก
ทีมเขาหลายตัวนี่
ครับ
ฮะ
ทีมเขาว่า
ใส่เครื่องตีอย่างดีเลยครับ นี่เพิ่นตีเสียมครับตัวนี้
เกียงเหยียบเกียงเหยียบ
เฮ็ดเสียมน้อยให้เพิ่น ตาไปเฮ็ดอยู่ไส เฮ็ดสองคนอยู่ละ
เออ อยู่เฮือน
เฮ็ดอยู่นำเฮือนสองคน
นี่ครับ นี่เพิ่นเตรียมสิเฮ็ดมีดตะแววนี่ เห็นบ่นี่
นั่นแหละ เฮ็ดมีด ได้บ้องมาแล้ว
นี่ครับ ก็อันนี้เขาเหยียดแบบนี้เลยครับ
มันยากอะตัวนี้ เฮ็ดมีดตะแววนี่มันยากตัวนี้
ครับ ตัวนี้เป็นของช่างเผ่าครับ คุณเพิ่นกำลังตีปอกปอกปอกอยู่
ของหมู่เฮายังบ่ทันได้เป็นรูป
ครับ
ได้พอนี่แหละ
ครับ นี่ครับ เพิ่นเป็นช่างที่เก่งครับ ถ้าใครต้องการก็สิสั่งก็สั่งได้เด้อครับ เดี๋ยวสิเอารูปแบบใดก็ติดต่อมาครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรให้ แล้วก็ติดต่อมา แล้วก็ให้เพิ่นตีให้ครับ รูปทรงไปได้ไปได้ เพิ่นเฮ็ดให้ได้หมดครับผม พร้อมฝักพร้อมหยังครับผม ครับ มื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ติดตามคลิปตาชัยม่วนดีครับ มื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อครับ เป็นกำลังใจให้ตาชัยม่วนดีครับ มื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ